อยากย้ายประเทศจังเลยจ้าเออเนี่ยนะคะ ลองเลือกดูนะคะว่าแคนาดาเป็นประเทศหนึ่งที่คุณคิดว่าคุณจะอยากมาใช้ชีวิตไหม แล้วก็พอที่จะรับข้อดีแล้วก็ข้อเสียเอ่อที่แคนาดาได้ไหมนะคะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมมี่วาลิตี้นะคะนี้กลับมาพบกับมี่กันอีกเช่นเคยเนาะวันนี้นะคะมี่อยากจะชวนเพื่อนๆมาคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับการย้ายประเทศนะคะ หลังจากที่มีแฮชแท็กย้ายประเทศกันเถอะเนาะทำให้คนไทยหลายๆคนหาจุดมุ่งหมายใหม่อยากจะย้ายประเทศอยากย้ายถิ่นฐาน ดังนั้นนะมี่จะบอกว่าประเทศแคนาดาเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่ติดหนึ่งในสิบที่หลายๆคนอยากจะย้ายมาอยู่เลยตัวมี่เองอยู่ที่แคนาดาปีนี้ก็ปีที่ สิบสอง ย่างเข้าปีที่ สิบสาม ดังนั้นวันนี้นะคะมี่ก็เลยคิดว่าอยากจะมาแชร์ ข้อดีแล้วก็ข้อเสียก่อนที่จะตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่แคนาดานะคะ แต่ก่อนที่จะมาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะมี่ก็อยากจะมาพูดถึงในกรณีที่คนตัดสินใจอยากจะย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่แคนาดา หรือว่าอยากจะมาทำงานที่แคนาดา แล้วส่งข้อความนะคะมาพูดคุยถามไถ่ในเรื่องนี้กับมี่เนาะอย่างเช่นถามว่าพี่มี่คะหนูอยากจะไปทำงานที่แคนาดาจังเลย หนูอยากจะย้ายมาอยู่ที่แคนาดาจังเลย มี่จะบอกว่าการที่คุณน่ะเขียนส่งข้อความมาแบบนี้มี่จะบอกว่ามี่ไม่ได้สามารถช่วยอะไรคุณได้นะ การที่คุณอยากจะย้ายถิ่นฐานมาที่นี่ หรือว่าคุณอยากจะมาทำงานที่นี่ ถ้าคุณอยากจะทำงานนะ คุณก็จะต้องไปหาเอเจนซี่ซึ่งมี่เคยทำคลิปนี้ไปแล้ว ไปหาเอเจนซี่นะคะที่ไว้ใจได้แล้วก็ให้เขาพาคุณมาที่นี่ทำอย่างถูกต้องคุณถึงจะทำงานได้ แต่ถ้าถามว่าส่งข้อความมาบอกให้พี่มี่อ่ะเหมือนพี่มี่ต้องการลูกจ้างไหมคะหนูมาเลี้ยงลูกให้พี่มี่ก็ได้ หรือว่าหนูมาช่วยพี่มี่ขายของก็ได้ มี่ไม่สามารถที่จะไปเอาคุณมาอยู่ที่นี่ได้ แต่ถ้ามี่จะเอาคุณมาสมมุติว่ามี่จะไปเป็นสปอนเซอร์ให้ใครสักคนเนี่ยมี่คงจะไม่ไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับใครที่มี่ไม่ได้รู้จักขนาดญาติพี่น้องเนี่ยบางทีเรายังไม่สามารถสปอนเซอร์เขามาได้เลย เพราะเราไม่ได้ไว้ใจหรือว่ามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้สนิทอะไรแบบนี้เราก็ทำไม่ได้นะ แล้วก็อีกอันนึงที่คุณสามารถที่จะมาทำงานที่นี่ได้ก็ ที่ทำกันเยอะแยะมากมายนะ ที่หมายความว่ามาอยู่ได้มาอยู่ด้วยย้ายถิ่นฐานมาด้วย แล้วก็ได้ทำงานด้วยก็คือ คุณแต่งงานนะคะ แต่งงานกับชาวแคนาเดียน แล้วคุณถึงจะได้ย้ายมาย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่ แล้วก็คุณก็จะได้ทำงานด้วยหลังจากที่คุณได้ พี อาร์ อีกอันนึงอะนะคะก็คือ หมายความว่าคุณอาจจะไปรู้จักใครที่อยู่แคนาดาอาจจะต้องการเขาต้องการลูกบุญธรรม ต้องการที่จะรับคุณมาเป็นลูกแบบนี้คุณถึงจะย้ายถิ่นฐาน แต่คนคนนั้นจะต้องเป็นสปอนเซอร์ให้คุณนะคะ ไม่ได้หมายความมาถามกับมี่แล้วให้มี่เป็นคนพามานะ ทีนี้ก็มาฟังข้อดีข้อแรกกันก่อนเลยอะนะคะ ข้อดีข้อแรกก็คือ คนที่นี่นะคะเขาจะไม่เหลื่อมล้ำในหน้าที่การงาน แล้วเขาก็จะไม่ดูถูกคนใช้แรงงาน รายได้อะนะคะก็จะแตกต่างกันไปอะนะคะ คนทำงานทั่วไปเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้ สามารถดูแลครอบครัวได้ ความเป็นอยู่ของการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้มาฟังข้อดีข้อที่สองกันบ้างอะนะคะ ข้อที่สองก็คือการที่คุณจะไปสมัครงานอะนะคะ ที่แคนาดาเนี่ยเขาดีตรงไหนรู้ไหมตรงที่ว่าเวลาเรายื่นใบสมัครงานไปเนี่ยผ่านอินเทอร์เน็ตหรือว่าไปยื่นด้วยตัวเองเนี่ยเขาจะไม่ดูที่หน้าตา เขาจะไม่ดูที่อายุ เขาจะไม่ต้องมีรูปถ่ายแปะไปอ่ะเพื่อที่จะให้เลือก ถ้าเป็นเมืองไทยเราจะมีใบสมัครงานพร้อมรูปถ่ายแปะมีอายุคือประวัติกรอกหมด แต่ที่เนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าถ้าคุณส่งใบอ่าใบอ่าสมัครงานไปเนี่ยเขาจะไม่ดูตรงนั้น เขาจะดูวันที่คุณไปสัมภาษณ์ การที่ไปสัมภาษณ์คุณแสดงให้เขาเห็นว่าคุณทำงานให้เขาได้แค่ไหน คุณสามารถทำในตำแหน่งที่เขายื่นให้คุณเนี่ยได้เหมาะสมหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญมี่ชอบตรงไหนรู้ไหมตรงที่ว่าเขาไม่ได้ดูตรงที่อายุด้วย ถ้าเป็นที่เมืองไทยเนี่ยคนอายุมากก็จะเสี่ยงกับการไม่ได้งาน แต่ที่นี่นะคะ สวยไม่สวยหล่อไม่หล่ออายุเยอะอายุมากเขาไม่ได้สนใจตรงนี้อยู่ที่ว่าคุณทำงานให้เขาได้ดีแค่ไหนนะคะทีนี้มาฟังข้อดีข้อที่สามกันบ้างนะคะ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการของเด็กเนาะ เด็กที่เนี่ยนะคะก็ตั้งแต่เกิดมาจนถึง สิบแปด ปีเนี่ยเรียนฟรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมก็ไม่ต้องจ่ายนะคะ ค่าอุปกรณ์การเรียนนะคะ ไม่ต้องจ่ายเลย จนถึง สิบแปด ปีถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้มาฟังข้อดีข้อที่สี่กันบ้างนะคะ ที่แคนาดาเขาจะให้ความสำคัญกับคนแก่และคนพิการมากๆเลย ทุกที่จะมีป้ายบอกหมดนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่พิเศษของเขาที่โรงเรียนหรือว่าจะเป็นที่ห้างสรรพสินค้า เวลาคุณไปนะ ขึ้นรถอ่าไม่ว่าจะเป็นรถเมล์หรืออะไร จะมีส่วนลดมากกว่าคนอื่นเขา แล้วก็ซื้อสินค้า คุณก็จะได้ส่วนลดมากกว่าคนอื่นเขาอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะตามถนนหนทางเนี่ยเขาจะมีถนนสำหรับคนพิการโดยตรง แล้วก็รถเข็นเนี่ยเขาอาจจะใช้รถไฟฟ้า รถเข็นไฟฟ้าหรือรถแบบหมุนเอาเองแบบนี้นะคะ แต่จะมีถนนคือเขตของเขาเองโดยตรงอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เขาสามารถที่จะโทรโทรศัพท์เขาอยู่บ้านเนี่ยเขาต้องการไปไหนเขาโทรไปบอกให้คนมารับไปนู่นไปนี่เขาก็สามารถทำได้ดังนั้นที่เนี่ยนะคะเขาจะดูแลคนแก่แล้วก็คนพิการได้ดีมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาพูดข้อดีข้อที่ห้ากันบ้างอะนะคะ พูดถึงสวัสดิการของคนแก่กันนะนะคะ อย่างที่บอกแหละว่าที่แคนาดาเขาดูแลคนแก่ค่อนข้างจะดีมากๆ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเกษียณนะคะของคนแก่ บางคนอาจจะเกษียณห้าสิบ บางคนอาจจะเกษียณหกสิบ บางคนอาจจะเกษียณหกสิบห้า แล้วแต่เลย มิจะยกตัวอย่างเช่นตัวมี่ให้ฟังเนาะว่าตัวมี่เองเนี่ยเมื่อประมาณหกเดือนที่ผ่านมามีจดหมายจากรัฐบาลส่งมาให้มี่แล้วก็ให้เราดูให้เราเลือกว่ามีสองอันให้เราเลือกว่าหนึ่งอันเนี่ยคุณจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่มีหกสิบกับหกสิบห้าถ้าคุณอายุหกสิบเนี่ยคุณเกษียณคุณจะได้เรทเงินเท่านี้แล้วก็ถ้าคุณอายุหกสิบห้าคุณจะได้เงินเท่านี้แต่มี่จะบอกว่า เขาระบุบอกเลยนะว่าถ้าคุณเกษียณหกสิบห้าคุณจะได้เงินมากกว่าคุณเกษียณหกสิบเออที่พี่เช็คดูนะแต่ทางเคเบกที่รัฐที่มีอยู่นะจะบอกเลยว่าเราจะได้เงินอ่ะถึงสองรัฐบาลนะคะรัฐบาลทางแคนาดาแล้วก็รัฐบาลเคเบกเราก็จะได้เงินอ่ะจากสองรัฐเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเป็นเงินที่เราเสียภาษีไปนี่แหละแต่เขาจะคืนกลับมาให้เราแล้วเขาจะทบกลับมาให้เราด้วยดังนั้นถือว่าดีมากค่ะ ทีนี้มาฟังข้อดีข้อที่หกกันบ้างอะนะคะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการรักษาเนาะที่แคนาดาเนี่ยจะรักษาฟรีอะนะคะไม่ว่าจะเป็นหวัดเป็นไข้เจ็บคอหรือว่าคุณเป็นมะเร็งคุณไปรักษาเนี่ยคุณไม่จะต้องไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์ทางรัฐบาลเป็นคนจ่ายให้แต่ค่ายาคุณต้องออกเองแค่นั้นเองค่ะทีนี้มาดูข้อดีข้อที่เจ็ดกันบ้างอะนะคะข้อที่เจ็ดจะพูดถึงมารยาททางสังคมอะนะคะที่แคนาดาเนี่ยเขาจะไม่มีการลัดคิวเกิดขึ้นเขาจะมีมารยาทโดยการต่อคิวกันซื้อของไม่ว่าจะทำอะไรเขาจะต่อคิวกันยกเว้นสมมุติว่าเขาเกิดจะให้คนท้องก่อนเขาให้คนพิการเขาจะขยับให้แต่โดยรวมเขาจะต่อแถวจะต่อคิวกันนะคะ ทีนี้มาดูข้อดีข้อที่แปดกันบ้างอะนะคะที่แคนาดาเนี่ยเวลาเราไปซื้อของมาแล้วเราไม่พึงพอใจแต่เราใช้งานไปแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปคืนได้ไม่ว่าจะเวลาผ่านไปอาทิตย์สองอาทิตย์คุณก็ยังเอาไปคืนได้อันนี้ดีมากยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณไปซื้อเครื่องปั่นผลไม้มาอาทิตย์แรกมันปั่นได้อยู่ปั่นอาทิตย์ที่สองมันก็ปั่นได้อยู่ ทีนี้พอเข้าอาทิตย์ที่สามเนี่ยมันเกิดปั่นไม่ถูกใจอาจจะมีกลิ่นไหม้หรืออะไรก็ตามคุณเอากลับไปไปแล้วก็ถือบิลที่เราซื้อไว้คุณต้องมีบิลนะแล้วกลับไปแล้วบอกเขาว่าเนี่ยเราได้กลิ่นเหม็นเหม็นไหม้นะเราต้องการคืนของเขาคืนเงินให้หรือไม่เขาก็ไปเอาตัวใหม่มาให้คุณนี่ถือว่าดีมากเป็นการที่แบบว่าเออ service ได้ดีมากนะคะมี่มีปัญหาบ่อยบางทีเราซื้อของมาเนี่ยเฮ้ยบางทีอาทิตย์แรกมันใช้ได้อาทิตย์ที่สองมันเกิดมีกลิ่นเหม็นไหม้อย่างตัวเครื่องปั่นผลไม้นี่แหละมี่เอาไปคืนเขาก็คืนเงินให้บางอย่างเสื้อผ้าเสื้อผ้าบางตัวเราซื้อมาแล้วไม่ถูกใจเรากลับไปเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ทุกห้างเป็นเหมือนกันหมดนะถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาดูข้อดีข้อที่เก้ากันบ้างอะนะคะที่แคนาดาเนี่ยจะมีบ้านพักคนชราที่ดีมากซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยบ้านพักคนชราหมายถึงเวลาเราเอาคนแก่ไปเหมือนเอาพ่อแม่เราไปไว้บ้านพักคนชราเนี่ยคนอื่นจะมองเราไม่ดีว่าเราเนี่ยเออเอาคนแก่ไปทิ้งไว้คนเดียวหรืออะไรเงี้ยแต่ที่แคนาดามี่จะบอกว่าบ้านพักคนชราเขาไม่ธรรมดาเลยจะเป็นอะไรที่แบบศูนย์รวมมีเพื่อนฝูงคนแก่มากมายเขาจะมี rate ของคนอายุเท่านั้นเท่านี้อยู่แล้วก็จะมีกิจกรรมมีอะไรคือสนุกสนานรื่นเริงอ่ะเอาเป็นว่าบางคนจำเป็นต้องจองชื่อกันไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าบางทีมันเต็มอะไรแบบนี้นะแล้วก็ไม่ต้องอ่าคิดมากเลยนะคะว่าบางทีที่ ลูกของใครที่ไปลงชื่อเอาไว้เนี่ยไม่ต้องคิดมากที่นี่เป็นเรื่องปกตินะคะ เวลาเอาเอาพ่อแม่ไปอยู่ร่วมกับคนในบ้านพักคนชราเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆ เพราะว่าเขามีเพื่อนและเขาก็ชอบด้วยคนแก่ชอบนะคะ ทีนี้มาฟังข้อดีข้อ สิบ เป็นข้อสุดท้ายกันบ้างนะคะ ข้อสุดท้ายจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกฎจราจรค่ะ ที่แคนาดาเนี่ยกฎจราจรค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์ไม่ค่อยมีใคร ฝืนกฎจราจรสักเท่าไหร่นะคะ ก็ผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะ แล้วก็จะไม่มีการจ่ายแบบใต้โต๊ะกันแบบ สองร้อย สามร้อยอะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติขับรถมาคุณเห็นป้ายหยุดแล้วคุณไม่ได้หยุดเนี่ยเขาก็จะขับรถตามคุณเลย พอตามเสร็จปุ๊บเขาก็จะจด ดูทุกอย่างเขาจะรู้ข้อมูลคุณหมดเลยว่าคุณเคยชนมากี่ครั้งคุณจะคือจะมีประวัติเราหมดเลย เสร็จแล้วเขาก็จะลงมาเอาใบสั่งให้คุณแล้วให้มีระยะเวลาไปจ่ายซะนะภายในหนึ่งเดือน ในนั้นจะมีระบุบอกเลยว่าคุณโดนอะไรบ้าง ยกตัวอย่างอาจจะบอกว่าคุณจำเป็นต้องจ่ายสามร้อยเหรียญนะ เสร็จแล้วเขาจะระบุอีกว่าบอกว่าคุณอาจจะโดนตัดแต้ม ซึ่งการโดนตัดแต้มมันจะทำส่งผลกับเกี่ยวกับประกันรถยนต์ของเราด้วยยิ่งสูงขึ้น แต่ละปีก็จะยิ่งสูงขึ้น เพราะว่าคุณทำผิดกฎหมาย แต่อย่างที่บอกแหละ ทุกอย่างเนี่ยเขาทำครอบคลุมไว้หมดแล้ว มันก็จะลดอุบัติเหตุ ซึ่งไม่ค่อยมีใครฝืนกฎหมาย แล้วก็ คนเสียชีวิตก็จะไม่เยอะเท่ากับเมืองไทยอะไรแบบนี้นะคะ หลังจากที่ฟังข้อดีไปแล้ว ทีนี้มาฟังข้อเสียกันบ้างอะนะคะ ข้อเสียข้อแรกก็คือ ด้วยเรื่องเกี่ยวกับอากาศที่หนาวเย็นนะคะ ที่แคนาดาเนี่ยบอกได้เลยว่าหนาวกับหนาวมากเท่านั้นเอง แต่ก็จะมีบางรัฐที่อุ่นกว่าบางรัฐ เช่นอยู่ทางแวนคูเวอร์เนี่ยจะประมาณ สิบ ดีกรี ห้าสิบ ดีกรี อะไรประมาณ ห้าถึงสิบ ดีกรีนะ แต่ถ้าทางแวนคูทางโตรอนโต ออตตาวา อะไรพวกเคเบกอะไรอย่างเงี้ย ลบสามสิบร้อยลบสี่สิบร้อยลบห้าสิบแบบเนี้ยตลอดเลยนะ ก็จะช่วงหน้าหนาวเนี่ยอย่างที่บอกเลยว่าคือหนาวมาก นี่คือข้อเสียข้อแรกค่ะ ทีนี้มาฟังข้อเสียข้อที่สองกันบ้างอะนะคะ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับค่าครองชีพที่สูงปี๊ดเลย จะบอกว่าที่แคนาดาเนี่ยค่าครองชีพค่อนข้างจะสูง ไม่ว่าจะเป็นอะไร ค่าคมนาคม ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าบ้าน ค่าอพาร์ตเมนต์ ค่าน้ำมัน ค่ารถ ทุกสิ่งอย่างแพงหมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะอยู่ที่นี่แล้วคิดว่าจะย้ายมาอยู่ที่นี่นะ แล้วก็รายได้ไม่เยอะพอนะ ก็จะอยู่ไม่ได้ เออ เพราะว่าค่า ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะสูง แล้วก็สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินทุกสิ่งอย่างเลย ดังนั้นเรื่องนี้ต้องคิดให้ดีๆเลยล่ะ ทีนี้มาฟังข้อเสียข้อที่สามกันบ้างอะนะคะ ข้อที่สามจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ที่แพงแพงเออ จะบอกว่าอพาร์ตเมนต์ที่แคนาดาเนี่ยแพงมาก ยิ่งอยู่ใน downtown ยิ่งแพง แต่บางคนเนาะอย่างที่บอกแหละ ถ้าไปเช่าใน downtown แต่มันอยู่ใกล้ที่ทำงานเนี่ยยอมจ่ายแพง แต่ก็ลดค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณมาอยู่ไกลหน่อย ค่าเช่ามันอาจจะถูกหน่อย แต่คุณต้องเดินทางไกล ค่าใช้จ่ายรายทางเลย คุณต้องจ่ายตลอดทาง ดังนั้นน่ะนะคะ ค่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยถือว่าที่แคนาดาทางนี้นะคะ ทางเคเบกก็ค่าอพาร์ตเมนต์อยู่ที่เริ่มต้นที่ แปดร้อย แปดร้อย จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ก็อยู่ที่พื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าการที่คุณเช่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยบางทีค่าใช้จ่ายหมายถึงค่าเช่าเนี่ยแพงกว่าคุณไปซื้อบ้าน แต่ถ้าคุณไปซื้อบ้านล่ะ สมมุติคุณตัดสินใจซื้อบ้านละ บ้านเนี่ย คุณสามารถซื้อได้แต่ไม่ได้ซื้อง่ายๆ การที่คุณจะซื้อบ้านเนี่ยแบงก์เขาก็ตรวจตรวจสอบคุณแหละมันก็สองปีย้อนหลังไปว่าคุณทำงานอะไรมั่นคงแค่ไหน แล้วก็มีรายรับรายรับที่พอจะจ่ายได้ไหม ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ยุ่งยาก สมมุติว่าคุณได้บ้านมาแล้ว ยกตัวอย่างคุณซื้อบ้านได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีเนี้ยก็มีค่าใช้จ่ายรายทางอีก แต่เพียงแต่ว่าค่าจ่ายแบงก์เรากู้แบงก์ไงนึกออกไหมเพราะปกติแล้วก็จะไม่ค่อยมีใครซื้อสดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผ่อนแบงก์เงี้ย การที่คุณผ่อนแบงก์ไปคุณอาจจะผ่อนได้ถูกมากๆ ผ่อนถูกกว่าจ่ายอพาร์ตเมนต์และเป็นบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็จะมีค่าใช้จ่ายจิปาถะในบ้านนั่นอีกเลย แต่จะบอกว่าการซื้อบ้านมันก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งค่ะ ทีนี้มาฟังข้อเสียข้อที่สี่กันบ้างอะนะคะ ข้อเสียข้อที่สี่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำฟันที่แพงมหาโหด ที่แคนาดาไม่บอกเลยค่าทำฟันแพงมากมากที่สุดเลย ก็จะบอกว่าสมมุติว่าคุณแค่ไปตรวจตรวจเฉยๆตรวจว่าข้างในมีปัญหาอะไร เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญนะคะ แล้วก็อีกอันนึงมี่เคยไปรักษารากฟัน ไปรักษารากฟันเฉยๆนะ ก็ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ นี่คือแบบธรรมดามากๆเลยนะ ถ้าเป็นเมืองไทยมี่อยากจะแนะนำสมมุตินะว่าคุณก่อนเดินทางมาหรือคุณไปเมืองไทยคุณไปทำฟันเลย เพราะว่ามันถือว่าแพงมาก ที่นี่นะถ้าไม่มีประกัน หรือว่าสวัสดิการทางที่ทำงานของคุณนะ คุณจ่ายค่อนข้างจะเต็มอ่ะ เออ มี่จะบอกเลยว่าค่าทำฟันที่แคนาดาเนี่ยแพงมาก ทีนี้มาฟังข้อเสียข้อที่ห้ากันบ้างอะนะคะ ข้อเสียข้อที่ห้าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับค่าอาหารไทยที่แพงหูฉี่ ก็อย่างที่บอกแหละว่า เขาเรียกอะไรวัตถุดิบที่เขาซื้อมามันแพงเพราะนำเข้ามาเขาก็ต้องบวกในราคาที่เขาทำถูกไหมดังนั้นจะบอกเวลาเราไปซื้ออาหาร สมมุติว่าเมืองไทยคุณออกไปเนี่ยคุณมีห้าร้อยบาทเนี่ยมีเชื่อว่ากินกันได้ทั้งครอบครัว แต่ที่นี่นะจะบอกหนึ่งคนเนี่ยเริ่มต้นที่สามสิบห้าเหรียญสามสิบห้าเหรียญคูณเท่าไหร่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเหรียญน่ะยี่สิบสามบาทลองคูณไป หนึ่งคนน่ะคือจานอาหารจานเดียวนะแล้วที่สำคัญไม่อร่อยจ้ะจะบอกเลยนะว่าส่วนใหญ่สังเกตว่า เมียฝรั่งเวลามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยแรกๆก็จะออกไปกินตามร้านอาหารและสุดท้ายแล้วหนึ่งมันไม่ถูกปากสองราคาที่แพงแล้วก็ไม่ได้มีอาหารตามที่เราต้องการดังนั้นเราต้องไปซื้อวัตถุดิบมาทำกินเองดังนั้นไม่ต้องไปแปลกใจนะว่าทำไมเมียฝรั่งถึงทำอาหารกินเออเพราะว่าอ่าทุกอย่างมันแพงแล้วก็มันไม่อร่อย ทีนี้มาพูดถึงข้อเสียข้อที่หกกันบ้างอะนะคะข้อที่หกพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับภาษีที่โหดแสนโหดของแคนาดานะคะจะบอกว่าสมมุติเวลาเราไปซื้อของเนี่ยเราไปซื้ออะไรก็ตามนะ พอเราไปจับหยิบขึ้นมาเนี่ยราคาแปะอยู่เราจะต้องบวกเข้าไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นค่า tax ค่าภาษี ซึ่งถ้าเป็นเมืองไทยเราซื้อมันรวมค่า tax แล้ว อย่าลืมนะ บางคนที่มาใหม่ๆ ส่วนใหญ่จะดูจากป้าย แล้วคิดว่าราคานี้จ่ายถึงมันบวกภาษีเข้าไปอีกตังค์ไม่พอนะจ๊ะ เออ จะบอกว่าภาษีที่เนี่ยค่อนข้างจะโหด รวมไปถึงภาษีรายจ่ายที่เราจะต้องจ่ายรายเดือนด้วยนะ คุณรับเยอะ คุณก็ต้องจ่ายเยอะ เออ ซึ่งจะบอกนะว่าที่แคนาดาเขาก็จะไม่ค่อยทำอ่าเขาเรียกอะไรทำบัญชีภาษีเอง เขาก็จะจ้างคน เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะอะตัวมี่กับสามีนะคะ ก็จะต้องจ้างคนทำภาษีเหมือนกัน ก็จะบอกเลยว่ามันแพงมากเรื่องเกี่ยวกับภาษีอะค่ะ ทีนี้มาฟังข้อเสียข้อที่ เจ็ด กันบ้างอะนะคะ ข้อที่ เจ็ด จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการซื้อของที่ต่อราคาไม่ได้เหมือนเมืองไทยนะจ๊ะ เออฮาไหมจะบอกว่าจริงๆแล้วตัวเราอะเราเนี่ยเป็นแม่ค้านึกออกไหมเราอยู่เมืองไทยแล้วต่อราคาอยู่ที่นี่ป้ายเท่าไหร่เท่านั้นนะจ๊ะบวกภาษีเข้าไปอีกจ้ะเออจะบอกเลยว่าที่เนี่ยนะคะ ไม่สามารถต่ออะไรได้เลย ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าต่างๆ นานาต่อไม่ได้ ซึ่งทำให้เซ็ง ทีนี้มาฟังข้อเสียข้อที่ แปด กันบ้างนะคะ ข้อที่ แปด พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปมาแบบรวดเร็วมากๆเลย ที่แคนาดาจะบอกเลยว่าปกติเนี่ยมันหนาวหนาวแบบหนาวยาวนานช่วงหน้าหนาวก็หนาวอย่างเดียวเลย จะบอกว่าถ้าพอใกล้เข้าหน้าร้อนหรือว่าช่วงใบไม้ผลิอะไรแบบเนี้ยพี่จะบอกว่าทุกคนเนี่ยเขาจะรอช่วง summer กันมากๆเลย พอเข้า summer อ้าวพออากาศจะเริ่มดีแดดกำลังแรงๆมาเอาลมมาลมมาลมนี่พอบอกเลยนะว่า มันไม่ใช่ลมเหมือนเมืองไทยที่มันลมเข้ามาธรรมดานี่มันเป็นลมแบบลมหนาวอะ่ะพอลมหนาวมันก็จะทำให้เราเข้าบ้านแล้วเพราะมันอยู่นอกบ้านไม่ได้เออแดดมีแต่ลมแรงอย่างเงี้ยก็ออกไม่ได้ ดีไม่ดีฝนตกอีกหนึ่งวันมีสามฤดูในวันเดียวกันก็มี ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงเร็ว คุณต้องปรับตัว คุณจะต้องแบบ คืออย่างที่บอกว่าทุกคนรอหน้าร้อนอะรอเพื่อจะอาบแดดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอากาศคุณต้องทำใจมากๆ ซึ่งมันทำให้แบบอยู่เมืองไทยมันไม่เป็นแบบนี้อยู่ที่เนี่ยนะเออต้องปรับตัวเราต้องทำใจกับเรื่องอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วค่ะ ทีนี้มาฟังข้อเสียข้อที่ เก้า กันบ้างนะคะ ข้อที่ เก้า พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่หยุ่มหยิมมากๆเลยที่แคนาดานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เรามีลูกเนี่ยลูกของเราสมมุติว่าอายุลูกของเราตั้งแต่ หนึ่ง ขวบจนถึง สิบเอ็ด ขวบเนี่ย เราไม่สามารถทิ้งเด็กไว้ในบ้านได้ เราจำเป็นต้องเอาเขาออกแม้กระทั่งเขาดูแลตัวเองได้แล้ว แม้กระทั่งคุณจะออกไปซื้อของแป๊บเดียวหรือไปเติมน้ำมัน หรือว่าคุณจะไปจ่ายตลาด ลืมซื้อของหรืออะไรก็ตาม ถ้าคุณทิ้งลูกเราไว้ในบ้านเนี่ยตำรวจหรือว่ามีเพื่อนบ้านที่เขาไม่ประสงค์หวังดีเราอะเขาโทรไปแจ้งว่าเราออกไปคนเดียวเนี่ย คือตำรวจสามารถมารวบแม่ได้นะ พ่อแม่เนี่ยมีสิทธิ์ติดคุกทั้งคู่เลย ดังนั้นไม่มีความรู้สึกว่าเฮ้ย จริง ๆ ลูกก็แบบบางคนเด็กบางคนถ้าเป็นเมืองไทยอยู่บ้านได้แล้วอะแต่ที่นี่จนถึงอายุ สิบเอ็ด คุณไม่สามารถทิ้งเด็กไว้ในบ้านได้ มี่คิดว่ามันหยุ่มหยิมอะ ทีนี้มาฟังข้อเสียข้อสิบเป็นข้อสุดท้ายกันบ้างอะนะคะ ข้อสุดท้ายจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอาชีพการงานที่เรามีมาจากเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นผู้ช่วยพยาบาลเป็นช่างประปาหรืออะไรก็ตาม คุณมีมาจากเมืองไทยเนี่ย คุณก็ต้องเริ่มใหม่ ทุกคนเริ่มใหม่หมด อาจจะไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ แต่คุณก็ต้องไปโรงเรียนใหม่ คุณต้องไปใช้เวลาต้องมีใบอนุญาต ไม่ใช่ว่าออกไปไปสมัครแล้วสมมุติว่าไปสมัครนะ ก็เจ้าของเขาก็ไม่รับล่ะเออคนที่รับสมัครงานเขาก็ไม่รับคุณ เพราะว่ามันผิดกฎหมาย คุณผิดด้วยนายจ้างผิดด้วย ดังนั้นเขาก็ไม่รับคุณทำงาน กลายเป็นว่าทุกสิ่งอย่างที่คุณมาอยู่ที่เนี่ย คุณต้องเริ่มใหม่หมด การที่เริ่มใหม่หมดบางคนนะเซ็งเซ็งกับตรงนี้มากนะ แต่มี่จะบอกว่าถามว่ามันดีไหม ถ้าเราตั้งใจจริงๆนะ เริ่มต้นเอาใส่ใจมาถึงเราตั้งใจเรียนภาษา แล้วก็เริ่มต้นจากอ่าเราจะเรียนอะไรล่ะ สมมุติเราจะเป็นผู้ช่วยก็เรียนสายนั้นไปเลย คือเรียนต่อเนื่องต่อเนื่อง มี่เชื่อใช้ระยะเวลาไม่นาน แต่มันเซ็งตรงที่ว่าทุกอย่างต้องเริ่มต้นใหม่จ้ะเออ นี่ก็คือทั้งหมดนะคะ ที่มี่อยากจะเอามาบอกเพื่อนๆที่ตัดสินใจแล้วก็บอกว่าอยากย้ายประเทศจังเลยจ้าเออเนี่ยนะคะ ลองเลือกดูนะคะว่าแคนาดาเป็นประเทศหนึ่งที่คุณคิดว่าคุณจะอยากมาใช้ชีวิตไหม แล้วก็พอที่จะรับข้อดีแล้วก็ข้อเสียเอ่อที่แคนาดาได้ไหมนะคะสำหรับมี่มี่ก็ชินแล้วเรื่องอากาศก็ชินเรื่องอาหารเราทำกินเองทุกอย่างมี่ว่ามันเป็นการปรับตัวได้ แต่มี่ยังยืนยันว่าแคนาดาเป็นอะไรที่ที่ทุกอย่างดีมันดีมากอ่ะดีจนแบบว่าเราสามารถทำมาหากินได้เพราะว่าถ้าเราอยู่เมืองไทยรายได้เราไม่เพียงพอแน่ๆมันหาเท่าไหร่มันก็ไม่พออ่ะแต่อยู่ที่เนี่ย ราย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 ได้ที่สูงงานหนักแต่รายได้ดีเขาทำเป็นชั่วโมง ดังนั้นมี่คิดว่ามันคุ้มค่ายังไงก็ถ้าใครอยากจะมาแคนาดามาเลยค่ะมี่แนะนำนะคะ ยังไงก็วันนี้นะคะมี่ก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวเรื่องนี้นะคะ แล้วก็อยากจะมาให้ทุกคนอ่ะลองตัดสินใจดูว่าอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไหมนะคะ ยังไงก็ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้มี่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับคลิปวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ